Kia Carnival ติดชุดขาจับพร้อมคานขวางของ Yakima นะครับ ตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถนะครับ มียางรองบนหลังคา ขาจับพร้อมคานของ Yakima ตัวนี้จะเป็น ติดกับตัวราวลอยนะครับ มีกุญแจล็อกกันหายนะครับ ทั้งสี่จุดนะครับ ตัวคานจะเป็นตัว wing bar นะครับลู่ลม ขาจับจะมีตัวยางนะครับ กันตัวบาร์เป็นรอยนะครับ น้ำหนักเบานะครับ แข็งแรง ลูกค้าไม่ใช้สามารถถอดและติดตั้งเองได้นะครับ ที่ดูการเสริมเป็นแร็คบนหลังคาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวกล่อง บรรทุกสัมภาระ แล้วก็อาจจะเป็น จะมีตัวแร็คจักรยานบนหลังคาได้ด้วยนะครับ Kia Carnival ติดชุดขาจับพร้อมคานขวางของ Yakima wing bar นะครับ สีดำ ตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ